สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา one two three four เบส คารานะคะ
อะตอมค่ะ
ปลายฟ้าค่ะ
วันนี้เด็กๆมาทำอะไรที่งานคะ
ก็วันนี้เราก็มาร่วมทำบุญค่ะ
ให้
อ๋อ วันนี้นะคะเราก็มาร่วมทำบุญค่ะโดยการซื้อน้อง
เชิญชวน
อาร์ตทอยตัวนี้นะคะ
ใช่
จริงๆน้องทุกตัวมีชื่อด้วยอ่านี่ชื่อ
ค่ะ
หนูชื่อไค
หนูชื่อสมายค่ะ
ของหนูชื่อจอยค่ะ แล้วก็จะมีตัว special หนึ่งนะคะ ชื่อ Love ค่ะ
ค่ะ
อยากบอกว่าเมื่อกี้แอบเห็นคือน่ารักมาก
อ่า
ก็ถ้าเกิดใครซื้อเนี่ย เงินส่วนหนึ่งที่เป็นเอ่อ
ค่ะ รายได้
ใช่ เงินส่วนหนึ่งที่เป็นรายได้ก็จะเอามาบริจาคให้กับเด็กผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจด้วยค่ะถ้าอยากทำบุญก็สามารถมาอุดหนุนเสื้อยืดหรือว่าเป็นตุ๊กตา
อ่ารักษา
Art Toy ก็ได้นะคะ
อ่าเสื้อยืดที่หนูใส่อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่
ค่ะ
น่ารักมาก
ใช่ค่ะ
า
ชอบมาก ๆ เลย
เออค่ะ อ่า ยื่นยื่นตุ๊กตาออกมาพร้อมกัน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ